รักษา การปวดหลัง ปวดหลังนี่กระดูกสันหลัง ปวดหลังที่หลังมันแข็งมากนี่หลังแข็งมาก นี่ปวดลงขาด้วยใช่ไหม
ไอ้ขดลงขา
ปวดลงขา
ลงสะโพกลงขา
สะโพกแล้วก็หลังแข็งมากเลยนะครับ
อืม
วิธีง่ายๆนะที่คิดว่า ใช้ได้ผลดีแล้วก็ปลอดภัยนะ นี่แนวกระดูกสันหลังนะเราจะขยับกระดูกสันหลังให้ตรง นี่กล้ามเนื้อ มันจะเป็นกล้ามเนื้อต่อกันยาวลงไปนะ ยาวลงไปนี้ ใช้การดึงกล้ามเนื้อที่มันแข็งเนี่ยนะ จับกล้ามเนื้อนะเอาบริเวณ มือเราเนี่ย นะจับแนวกล้ามเนื้อ จับไว้นะอย่างเงี้ยจับแล้วกดลง อันนี้คือกระดูกสันหลังนะอย่าไปยุ่งกับมันเราก็จับ ยืดออก ยืดแล้วก็ดึงออกไปเงี้ยเหมือนเราดึง นะ เนี่ย เจ็บไหม กดด้วยนิดนึงแล้วก็ดึงออกไปนะ ดึงเหมือนไล่เส้นนะ เนี่ยง่ายๆไม่ต้องไปกดกระดูกสันหลังนะ นักศึกษา กดแล้วเนี่ยมัน เนี่ยกดมันใช้พลังนะล็อกตรงนี้มือนี้ก็ดึงเห็นไหมมือหนึ่งล็อกไว้มือหนึ่งดึงออกด้วยการดึง ทำไปเลยเนี่ยดึงอย่างเงี้ยดึงกดออกไป นะล็อกฝั่งนี้ดึงฝั่งนี้ เหมือนเราดึงโม่แป้งอ่ะโม่เรายืดออกเนี่ย นะ มันต้องใช้พลังภายในเยอะหน่อยนึง เนี่ยลองดึงง่ายๆนะคนไข้จะดีขึ้นเร็วมาก เนี่ย มันจะลงลึกขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่นวดนะไม่ใช่คลึงนะให้ ยืดออกนะอย่างเงี้ย นะยืดไปยืดมาเนี่ยทีละข้าง
ครูบามานั่งรถก่อน
นะลองเปิดดูหน่อยนึงก็ได้ให้เห็นชัดๆ นะ แนวจับแนวข้างๆเพียงหน่อยนึง เห็นไหม เนี่ยแข็งๆเจ็บไหม เจ็บหรือสบายเนี่ย
สบาย
สบายนะมันจะสบายปลอดภัยนะครับอย่าไปกดตรงกระดูกสันหลังนะ
ออกกำลังกายเยอะๆ
นะจับตรงนี้นะ จับตรงนี้ลองยืดแถวนี้ก็ได้ ยืดออกไป ยืดก้น มันจะต่างกับการนวดนะการคลึงนะเพราะว่าเราล็อกตรงนี้ไว้ ทำมือเดียวนะอย่างนี้ นะลองทำดูนะครับนะมันจะดีมากนะตรงนี้หน่อยนึง เราก็ลองบิดขาอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะ ขา จับตรงนี้แล้วก็ดึงต่อไป หักตรงนี้ไว้ ใช้มือเดียว
นั่งแบบนี้เนาะ
ใช้ส้นมือ
นั่งรอตรงนี้เนาะ
นะ เนี่ย
นั่งบริหารขา
ดึงฝั่งนี้ขึ้นก็จับฝั่งนี้เห็นไหม
ยกแขนยกขา
เป็นแนวเส้นของมันนะใครอยากรู้แนวเส้นเดี๋ยวสอนให้วันหลัง นะไปลองดู